สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ มีรถสวยๆทรงหรูน่าใช้มาฝาก1คันนะครับสำหรับคันนี้มือเดียวป้ายแดงเลยครับ สภาพเรียกว่า1ใน100ได้เลยครับ กับ Nissan Cefiro A33 นะครับ 2.0 Auto ปี 2002 นะครับ รถสวยสมบูรณ์ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ มือเดียวป้ายแดง ใช้งานไปแค่ 110,000 กิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับ และราคาที่เปิดมาให้นี่ดีงามครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ รถสวยหรูดูดีมีระดับนะครับ คันนี้ออกมาใหม่ๆ มี1ล้านแน่นอนครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบสภาพ สวย สมบูรณ์พร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนภาษีไม่ขาดรถไม่เคยติดแก๊สนะครับ เป็นมือเดียวป้ายแดงครับ ชมเช็คได้เลยครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่านะครับ รถอยู่ที่พระราม2นะครับ ถ้าใครสนใจอยากได้ไว้ใช้งานนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ จัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับ รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านได้เลยครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube เท่านั้นครับ ก็สามารถการันตีและขอส่วนลดกับน้องคนขายได้นะครับสำหรับน้องคนนี้ก็เช็ครถสวยคัดรถดี เอามาฝากสมาชิกนะครับ ใครสนใจนะครับในราคานี้สภาพดีๆแบบนี้นะครับ หาไม่ได้แน่นอนนะครับ ไมล์น้อยๆสภาพดีๆ ลองชมเช็คดูรถตรวจสอบสภาพ ท่านจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับ บ้านใกล้ได้เปรียบนะครับ ดูรถทดลองขับได้เลยครับสำหรับสมาชิกบ้านไกลนะครับ ก็โทรนะครับ แล้วก็รอเช็ครถทดลองขับที่หน้าบ้านนะครับ คันนี้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าทั้งซ้ายและขวานะครับ ขึ้นสูงลงต่ำเดินหน้าถอยหลัง สะดวกสบายหรูหราดูดีระดับ VIP ในราคา 79,000 บาทนะครับ เรียกว่าถ้าใครกำลังเล็งหารถสวยๆ เน้นใช้งานขับหรูดูดี คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้เลยครับ ดูรถเช็ครถทดลองขับได้เลยครับ รถอยู่ที่พระราม2นะครับ ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ในแฟนเพจแฟนคลับของเซฟิโร่ขับนะครับ กว้างขวางนั่งสบายสวยหรูนะครับ มีไฟส่องสว่างขึ้นลง4ประตูครบสมบูรณ์ตกแต่งลายไม้เดิมจากโรงงานนะครับสำหรับภายนอกนะครับ สีตีว่ามีริ้วรอยนะครับ มีรอยแล้วก็มีรอยลอกนิดหน่อยนะครับถ้าใครเน้นเอาไปใช้งานขับก่อนขับหรูขับเล่นขับสวยๆแล้วค่อยเก็บทำ ถ้าเข้าใจนะครับ ได้รถสภาพสวยๆไปใช้งานแน่นอนนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามและรับชมนะครับ หวังว่าคันนี้จะสวยถูกใจนะครับนำมาฝากนำมาให้เลือก เลือกที่ชอบจัดที่ใช่เอาที่ไหวนะครับสำหรับรุ่นนี้ก็เข้าไปศึกษาหาข้อมูลนะครับในเซฟิโร่ขับนะครับทั้งการซ่อมบำรุงดูแลอะไหล่ที่ไหนมีช่างที่ไหนเก่ง มาทางเซฟิโร่ก็ต้อง ศึกษาเพิ่มเติมครับ จะได้ใช้รถได้อย่างสบายใจและเบาใจนะครับ เช็คชมดูรถตรวจสอบนะครับ โทรเจรจาสอบถามนะครับ หาไว้ใช้งานนี่นะครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่านะครับ เบาะคู่หน้าเนียนๆ เบาะหลังกว้างๆขวางนั่งสบาย มี เบาะคู่หน้าก็ปรับไฟฟ้าสะดวกสบายเลยครับ สวยหรูดูดีนะครับ ใครที่กำลังเล็งหารถใช้งานคันนี้ขอย้ำอีกทีนะครับ 79,000 บาทเพียงเท่านั้นนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดกับน้องคนขายได้ครับ การันตีการจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ รถสวยนะครับ Center Lock Airbag ABS ตกแต่งลายไม้มาจากโรงงานนะครับ สวยหรูดูดีกับ A33 นะครับ นี่นะครับ ก็พอจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกกับสมาชิกได้หรือไม่ก็พิจารณาเลือกที่ชอบเอาที่ไหวนะครับ คันนี้สวยๆครับ ไมล์น้อยแบบนี้หายากนะครับ ตั้งแต่ปี 2002 จนปัจจุบัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ และแอดมินก็จะพยายามหารถสวยๆนำมาฝากนะครับ สมาชิกเลือกชม เตรียมงบประมาณไว้ชอบแบบไหนก็ค่อยจัดนะครับ อย่าลืมนะครับ ชอบรุ่นไหนแบบไหนเข้าไปศึกษาตามแฟนเพจที่เราชอบนะครับ ก็จะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงนะครับสำหรับผมก็จะพยายามหารถสวยๆเอามาให้เลือกนะครับ สำหรับคันนี้ก็เช็คทุกระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ ไฟส่องสว่างขึ้นลง4ประตูครบสมบูรณ์ หน้าเดิมท้ายเดิมเนียนๆ เรียกว่าถ้าใครกำลังเล็งหารถสวยรถหรูดูดี ออกปีคลาสสิกหน่อยก็ได้นะครับ เพราะว่าปีก็ลึกและ 20 กว่าปีอย่างเงี้ยครับ ก็ เอาไปใช้งานนะครับ ยังมีคนใช้งานอยู่เยอะนะครับ ก็เข้าไปศึกษาในแฟนเพจนะครับ ท่านจะได้ข้อมูลการซ่อมบำรุงและอะไรที่ไหนมีช่างเก่งๆอยู่ที่ไหนนะครับ 6361 ครับ ทะเบียนนี้จัดไปเลยนะครับ สำหรับสีตีว่ามีริ้วรอยนะครับ แต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ เป็นสีออกสีกรมนะครับ ไฟใส ยางดอกลึกไม่มีดังครับช่วงล่างเช็คชมมันทดลองขับทีเดียวก็จะตัดสินใจได้ง่ายครับสำหรับผมชี้เป้านี่ครับ ก็จะมีกันชนหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ มีริ้วรอยมีรอยลอกนะครับ ขึ้นอยู่กับความชอบความพร้อมความเข้าใจครับ รถสวยนะครับ หาไว้ใช้งานเช็คชมดูรถตรวจสอบแล้วก็ประเมินราคานะครับ ชอบหรือไม่ใช่หรือเปล่า ลองตัดสินใจ ขอบพระคุณนะครับ หวังว่าจะสวยถูกใจนะครับ อย่าลืมแจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกนะครับ สวยหรูดูแพงเซฟิโล